ยามเช้าพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนทุกท่าน สบายดียามเช้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์วันที่สามกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะ ฝนก็คือบ่ตกแรงแรงแหน่เนาะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย <coughs> อืม กะคืองามแท้บัดนี้เบาะหึ ส่ำสิเหลือตั้งสี่ตาพู้น
ควายกินกาล้านจะเบิดขู่ตาเลยบ่รู้ ควายกินกาล้านจะเบิดขู่ตาเลยบ่รู้
ควายกินกล้า
โดย
บ่มีคนเฝ้าให้
บ่มีจ้ะ
สิเฮ็ดแนวใดซะ
ร้านอยู่เลย
กลับเมือผัดควายกินข้าว ควายกินกล้าเบิด
เนาะ ร้านบ่
ว้ายตายละ ว้ายตายละ ทุกคน ตายละ คุณคิดว่าฉันจะทำยังไง ต่อไป คุณคิดว่าฉันจะทำยังไงดีกับเรื่องควายกินกล้า อืม พี่น้อง หลายคนก็ถามมาว่ายอด อ่า ยอดบริจาคครอบครัว ครอบครัวลูกหกน่ะได้หลายปานใดแล้ว ยังบ่ได้ส่ำอั่น ยังบ่ได้ส่ำครอบครัวลูกแปดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราอยากถามว่ามื้อนี้นะ มื้อนี้เราสิ เราสิไลฟ์อีกบ่ตอนเที่ยงนี้หรือจั่งใด ถ้าบอกให้เราไลฟ์ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าโอ๊ยไม่ต้องไลฟ์หรอก พอละ ไม่ต้องไลฟ์ อุ้ยกล้าคืองามแท้ ยาวแล้วเด้นี่พอดำเลยนี่ เราก็อยากช่วยครอบครัวลูกหกหั้นแหละให้มันแบบ ให้มันสุดซะว่าซั้นซะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับครอบครัวลูกแปดนี่ตัดออกไป ตัดออกไปเนาะลูกแปดนี่เนาะ เพราะว่า เรือนเขาก็มีแล้วแป้นแอ้มเขาก็มีแล้ว ไดน้ำ ปั๊มน้ำ ไฟ ก็มีครบ ยังบ่ทันมีแต่ห้องน้ำหั้นแหละ อืม แต่ก็ก็ได้เงินเมือเจ็ดหมื่นกว่า เหลือเจ็ดหมื่นเจ็ดตอนนี้นะอยู่นำเขา อืม แต่ก็ ถ้าเฮ็ดเรือนแล้วก็ ก็สิใส่บานประตูหั้นแหละ เนาะ ลูกแปดก็ส่ำนั่นแหละ อิหยังลงมากินอันนี้นะ โอ้ย หว่านปุ๋ย โอ้ยแค่ตาเดียวนี่ก็พอเบิดทีบ ป๊าด ตัวอิหยังมากินวะ แบ้บ่ ซะปะงามแท้บ่บาดนี้หือ เหลือคักคักกล้าเหลือ สุดท้ายกล้าสิเหลือพี่น้อง จั่งใดก็ฝากผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนทุกท่าน ช่วยพิจารณาแล้วก็ช่วยเมตตาครอบครัวลูกหกแหน่เด้อ สิว่าจั่งใดถ้าเกิดว่าเราสิไลฟ์อีกมื้อนี้เนาะ พอได้ตื้มกัน พอได้เพิ่มเติม ไลฟ์ช่วยครอบครัวลูกหกอีก เทื่อหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่สิว่าจั่งใด ถ้าว่าไลฟ์เลย ไลฟ์เลย ช่วยลูกหกให้เขา มีเรือนอยู่บ่ ก็ดีคือกันนะพี่น้อง <coughs> ถ้ายอดมันทะลุฮอดพู้น มื้อวานนี้หลายคนก็สิคิดว่าสิทะลุฮอดแสนพู้นดอก บ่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 ได้ฮอดดอกเด้อ อือ บ่ฮอด เพราะว่ายอดเข้ามาทีละร้อย ทีละร้อยเนาะ นานนานที ฉันจะเอายังไงดีกับเรื่องควายกินกล้า ครอบครัวลูกหกจะไลฟ์ต่อไหม ยังไงดี คอมเมนต์บอกที อิหยังมากินกล้านี่ อิหยังมากินวะ ไร่ลุ่มก็กิน อันนี้ก็กิน สิได้ปะกล้าไว้เป็นตาสองตาพู้นใดนี่เนาะ สมาสิโพดสิโพแท้ หลกให้ตานี่ก็ดำแล้ว นาโนน ตัวนี้ นาแม่น้องเทน เฮ้ยเจ๊ดำ กล้าบ่พอหน้าน่ะเตรียมเตรียมมาลกเอากล้าเองเด้อเฮ้ย โอ้ย มันสิเหลือบ่ล่ะนี่ เฮ้ย แบ้หรืองัวกินกล้านี่ แบ้ยังคือสิมากินกระดอกกระเดียแท้ โตใดเฮ้ย บ่โตใดโตบอกเองแน่ บ่แม่นเฮ้ยอันนี้บ่แม่นบ่แม่นแบ้ อันนี้งัวนี่นะ ตีปากมันเลยเฮ้ยตอนได้ตีอันกินนะเฮ้ย อ๋อตีบ่คุโตโลด แล้วมันสิควงเท่ากินหอดกา ปกติอันกินแต่หญ้าที่แบบอ่อนๆ มันซ่าๆแบบนี้มันบ่กินเดะแบ้ก็ได้ รอคำตอบเด้อพี่น้องเด้อ รอคำตอบ รอคำตอบว่า จะให้ไลฟ์ต่อไหมครอบครัวลูกหกนะ เพื่อให้ช่วยเขา ก็แม่นไลฟ์ต่ออีกอะพอดีเป็นสาม สาม สามครั้งส่ำกันกับครอบครัวลูกแปด ครอบครัวลูกแปดนั่นไลฟ์ ไลฟ์สามครั้งบ่ บ่สามก็สี่บ่สี่ก็สามนี่แหละ อื้อ เราก็หลง กลางคืน กลางวัน กลางคืน อืม ย้านสามส่ำกันหั้นแหละ และลูกหกก็หาก็ไลฟ์สองเทื่อพี่น้อง ไลฟ์สองเทื่อก็ยังบ่ได้ส่ำ บ่ได้ส่ำลูกแปดดอก เนาะ ก็ฝากไว้เด้อเนาะ ถ้าเกิดว่าให้เราไลฟ์อีกเราก็สิไลฟ์อีกมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ควายกินกล้า ควายกินกล้าเบิดแล้วพ่อลุง ตามนั้นค่ะ ควายกินกล้านะคะ โอเคค่ะ